เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ เธอดีเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนุ่มๆสาวๆที่มักจะใช้ข้ออ้างนี้มาบอกกับอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อที่จะเลิกกัน เลิกเพราะเธอดีเกินไป แหม ฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะดีนะคะ แต่ว่ามันไม่ดีอย่างคำพูดค่ะ และตอนนี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน คนที่มีบุคลิก nice เนี่ยนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นตลอดเวลา รับเป็นภาระของตัวเองตลอดเวลาเนี่ย ผู้คนเหล่านี้เนี่ย เออ อาจจะทำร้ายตัวเองอยู่ก็ได้ ทั้งเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะ เรื่องของคนที่มีบุคลิกนี้เขาเรียกว่าบุคลิกที่เรียกว่า people pleaser คือชอบเอาใจทุกคนน่ะ ขอโทษบ่อยมาก แล้วก็รับมาเป็นของตัวเองหมดเลยทุกเรื่องเลย อันเนี้ยมันส่งผลเสียนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าคนคนนี้คือชอบหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง หลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะคะ ซึ่งมันส่งผลเสียต่อภาวะเครียดเรื้อรัง นี่คือเรื่องของใจนะคะ แล้วมันมีผลเสียต่อสุขภาพกายด้วยเหมือนกัน และน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาทำการศึกษาว่าคนที่มีบุคลิก nice nice ในที่ทำงานเนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีความก้าวหน้าในอาชีพช้ากว่าคนที่มีบุคลิกตรงกันข้ามซะด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าเราชวนหันกลับมามองนะคะ nice ของคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นในภาวะที่เก็บกดเอาไว้ ขอโทษ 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 ไม่อยากโต้แย้ง ไม่อยากจะขัดแย้งกับใคร ก็เลยเก็บ เก็บ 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 มันเป็นภาวะของความเก็บกด มันไม่ใช่อดทน เก็บกดก็คือรับมาแล้วก็กดมันไว้ แต่อดทนเนี่ยมันพร้อมที่จะสู้ มันพร้อมที่จะฝ่าฟัน มันพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อ ยอมรับอย่างจริงใจ อันเนี้ยมันเป็นการฝึกฝนตนเองนะคะ แล้วขอโทษเขาอย่างจริงใจ ไม่ใช่รับมารับมา รับเพื่อที่จะจะได้ยุติเรื่องราวทั้งหมด แต่ใจไม่ได้ยอมรับ นั่นก็คือสภาวะที่เก็บกดอยู่ในใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชวนใคร่ครวญพิจารณากลับไปคิดนะคะว่าที่ nice nice อยู่ทุกวันนี้มัน nice ออกมาจากใจหรือเปล่า หรือว่ายอมยอมไปเพราะช่างมันเถอะ รับเองดีกว่า สบายใจจบจบกันไป แต่ตัวเองเก็บกดเอาไว้ ภาระหนักหมักหมมอยู่กับใจของตัวเอง โอป้าหาเรื่องนี้เพื่อมาชวนพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในณขณะนี้ เราจริงจังจริงใจกับมันหรือเปล่า หรือว่าเราอะยอมมันเพราะไม่อยากมีเรื่องอ่าอันตรายเกิดขึ้นแน่นอนทั้งกายและใจนะคะ โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังวันนี้ค่ะ